มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องครับ สวัสดีครับผม บรรยากาศสดๆครับหน้าเวที บ้านหนองพะองตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับแก่นนครบันเทิงศิลป์พร้อมศิลปินรับเชิญ สมจิตบ่อทองนะครับมื้อแลง 3 ทุ่มตรงจนสอดแจ้งครับมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศครับตั้งเวทีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ คือเฮ็ดหลายตำแหน่งแท้มื้อนี้
มันบ่มีคนเฮ็ดซอยครับ ต้องซอยกัน
เอาพี่น้องมาเด้อมื้อแลงครับ พี่น้องชาว ลำปลายมาศพี่น้องชาวชุมพวง พี่น้องพิมายครับ พี่น้องจากหลายหม่องหลายบ่อนพี่น้องไกลๆครับ มาให้กำลังใจกับทีมงานแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ ตอนนี้เวลา6:30นะครับ เมื่อคืนทีมงาน ทำงานแสดงอยู่ อำเภอชุมชนจังหวัดมหาสารคาม นะครับ เดินทางมาฮอดลำปลายมาศ นะครับกับประมาณบ่าย 3-4 โมงครับ เพราะว่าช่วงนี้ รถติดครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ถนนมิตรภาพขาลงรถติดแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง มาฮอดค่ำจั่งใดก็ทันแน่นอนครับผม3 ทุ่มตรง นะครับ พร้อมแสดงนะครับ วันนี้งานอันยิ่งใหญ่ครับ งานบุญประจำปีพี่น้องลำปลายมาศครับ ที่สามแยก หนองพะอง ช่วงนี้บรรยากาศด้านหลังเวทีกำลังเตรียมพร้อมครับ ทุกแผนก นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหลังเวทีครับ มืดแหน่จักหน่อยครับผมตะวันตกดินแล้ว สวัสดีครับ
ครับ
สู้บ่
สู้
<laughs> มืดได้จักหน่อย เดี๋ยวเพิ่นก็เปิดไฟดอก พี่น้องเห็นพระเอกบ่น้อ